พี่น้อยคนไทยทำงานร้านอาหารที่ประเทศชิลีนะทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ
ทอดสปริงโรลวันนี้ออเดอร์ปังมาก นี่คือปอเปี๊ยะของเรานะทุกคน ออเดิร์ฟของเราทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็กุ้งทอดนะ เดี๋ยวพี่น้อยจะจัดใส่กล่องนะคะ นี่ทุกคน อันไหนแตกเราก็ไม่เอา โรยตกแต่ง นี่นะทุกคน ต่อไปเราก็จะใส่กุ้งทอด นี่กุ้งทอดของเรา กุ้งเทมปุระ นี่เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะโรยแต่งหน้าสีสัน นี่นะทุกคน เหลือสเต็กไก่อีกนะ สเต็กไก่สาม พี่น้อยจัดไปตรงนี้ก่อน เขียน ทุกคนจะได้เห็นชัดๆ
Ya,
อย่า อย่า นี่ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเหลือสเต็กไก่นะทุกคน สเต็กไก่เดี๋ยวพี่น้อยทำให้ นี่คือสเต็กไก่ของเรานะคะ พี่น้อยจะเสียบใส่ เสียบแบบนี้นะทุกคน สอง
Con la salsa se desaparece eso.
No, salsa igual yo la hago.
No, pero con la salsa se desaparece la diferencia.
Sí. นี่ทุกคน ต่อไปเราก็ นะ ของเรานะทุกคน แล้วก็จะโรย ออเดิร์ฟของเราเสร็จเรียบร้อยทุกคน พร้อมส่ง
ทำเสร็จแล้วก็ตามด้วยแผนกแพ็คนะทุกคน ก็แพ็คกันแบบนี้เลย ขมักเขม้นนะคะ ทำเสร็จทีเดียวก็หลายๆ กล่อง แล้วก็แพ็ค แพ็ค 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 แพ็คนะคะ ปิดฝานะคะ หลังจากที่ปิดฝาไปแล้วนะคะ ออเดอร์มันเยอะนะคะ เราก็ต้องเขียนชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะหลงกันนะคะ นี่ เพราะว่าออเดิร์ฟของเรามีหลายอย่างนะทุกคน เราก็แพ็คไปแล้วก็เขียนชื่ออาหารนะคะ หน้ากล่องไว้ให้ลูกค้าเขา เวลาเขาไปเปิดกินเขาก็จะหาได้ง่ายนะคะ ก็เขียนแต่ละออเดอร์ แต่ละออเดอร์ไปนะคะทุกคน ปิดแพ็คยาวไปเลยจ้า ออเดอร์ปังมากนะคะ อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะทุกคน แต่ก็มีอาหารเป็นผัดไทย เป็นข้าว เป็นแกงก็มีอีกนะทุกคน อันนี้ถ่ายให้ดูเบาๆ นะจ๊ะ แพ็คอย่างรวดเร็วนะหลังจากนั้นเราก็ข้าวราดนะทุกคนนี่เลยข้าวราดแกงนะคะทุกคน อาหารในต่างประเทศก็จะประมาณนี้นะคะเราก็โรยหน้าด้วย
ยามิเชล
ผักชีซอยนะคะหลังจากนั้นก็สปาเกตตี้นะทุกคนนี่คนต่างประเทศชอบกินเส้นนะจ๊ะสปาเกตตี้เทใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ โรยหน้าด้วยผักชีนะคะแล้วก็เขียนชื่อเหมือนเดิมแล้วก็ปิดฝานะคะ เพราะว่าอาหารเขาก็จะสั่งหลากหลายอย่างนะทุกคนเราต้องเขียนชื่อนะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็จะเทผัดไทยนะทุกคนผัดไทยขายดีมากผัดไทยในต่างประเทศนะทุกคนผัดไทยไก่ผัดไทยหมูผัดไทยเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างใส่เสร็จนะเราก็ใส่มะนาวลงไปนะคะเราจะไม่โรยถั่วในนี้นะทุกคนเราจะใส่เป็นกล่องแยกไป
ปัจจัย
นี่เลยผัดไทยของเราเทปันให้มันไปเลยผัดกันให้เมื่อยแขนไปคนละข้างนะคะเทเสร็จเรียบร้อยก็แพ็ครอพร้อมส่งลูกค้านะทุกท่าน
มิเชล
เอายังไม่เสร็จอันนี้คือผัดไทยเจนะคนที่เขาไม่กินเนื้อเขาก็จะสั่งผัดไทยผัก ผัดไทยเต้าหู้นะคะทุกคนนี่เลย เสร็จเรียบร้อยใส่มะนาวปิดฝานะจ๊ะ อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งนะคะ กุ้งก็จะใช้กุ้งเบอร์ใหญ่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะทุกคน เทเสร็จเรียบร้อยเราก็โรยหน้านะคะโรยหน้าเพิ่มสีสันสวยงามหลังจากนั้นเราก็ใส่มะนาวปิดฝานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเห็นไหมเราก็อ่านชื่อเดี๋ยวมันจะปิดฝาให้เขาผิดนะทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งลูกค้าอย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจพี่หน่อยด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอ